สวัสดีครับนะครับพบกับผมนายคิตเตอร์กับมือพีวันนี้จะเล่นเออเอาชีวิตรอดกันสามคนนะครับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของผมครับผมล้างคอมครับ เลยต้องเริ่มต้นครับเริ่มตัดไม้อันนี้ก่อนแรกนะครับไปแล้วครับ
โอ้
ไปครับ
วันนี้เราจะมาอยู่กับผมทิวแกตเตอร์
เริ่มก่อน ครับ
นะ
อี พี แรกเราจะอ่านสักกี่นาทีดี
น้องต้องไปติดตามน้องทำไม
หกนาทีพอทุย
นาทีพอเอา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 เท่าที่จำเป็นครับ
เอาเท่าที่ผมอัดได้
แยก ครับคุณต้นครับพูดมากเลยครับ
อะไร ทำไม
ตัดไม้แบบ
นะ
ตัดมาครับ
นี่คนอื่นเขาตัดไม้หมดแล้ว
ตอนนี้ครับเรากำลังรีบตัดนะครับ
เรากำลัง
ทำไมกลัวเพื่อน
ตัดให้ได้
อ้อม
รู้
เยอะที่สุดนะครับเราจะเป็นเด็กใต้ถ้ำครับ
หัว
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับทุกคนไม่รอช้านะครับ
เราก็ตัดไม้ต่อนี่ ตอนนี้มันก็จะเปื่อยหน่อย
ครับ ครับอืมตอนนี้มันก็จะยากหน่อยนะครับยากยังไง
เปื่อ
ยากยังไงครับแค่เอามือตบปั๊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 บแค่นี้ครับไม่ยากครับ
ตบให้ได้เยอะๆเลยครับแล้วก็สร้างบ้านอยู่
ไม่ต้องสร้างสร้างก่อนนะครับอ๋อพูดตอนนี้ครับตอนนี้คุณต้นครับโอ้โหใครจะเป็นหน่วยหาอาหารครับต้องแยกครับใครจะหาอาหารครับ
สร้างใต้ถ้ำเลยครับ
เดี๋ยวผมหาเองก็ได้อ้าวโอเคคุณต้นครับอ้าวคุณต้นไม่ไม่พิมพ์ใครไม่พูดครับ
ต้นไม่พูด
เออ
นี่คือเสียงคนต้นเด็กน้อยนะครับ
เสียงเด็กน้อยครับเราเป็นผู้ใหญ่นะครับเราอยู่เออคุณต้นเขาเป็นเด็กกับพวกเราครับ
เขาเป็นเด็กนะครับ
เป็นน้องครับอ่าได้เวลา
เออเป็นน้องนะครับ
แล้ว What the อ่าอ่าโอเคครับตอนนี้ วันนี้ก็หนึ่งนาทีแล้ว
โอ้โหทำถูกไม้แล้ว
โอ้โหทำไมคุณต้นเร็วจังเลยครับ
เออคนต้น
มึงเร็วเกินไปหรือเปล่าครับ
แม่งคาบของก่อนเลยคนต้น
เออแม่งนี่กูก็
เฮ้ยมีคนทักมาครับคุณโอมครับ
ครับ
แงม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 
ช่าง
แงมแงม
ไม่เกี่ยวครับ
ช่างมันครับ
แงมแงม แงมแงม
โอเคใครจะหาอาหารครับ
ก็บอกแล้วไงงับ
เออคนงั้นงั้นงั้นมาไล่ฆ่านะอ้าวไม่เดี๋ยวเพิ่งครับคุณจูเนียร์โทรหากูครับ
ไม่
จูเนียร์โทรหาผมทำไงดีครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องรับครับเราอัดอยู่ครับ
ไอ้บอล บอลเธอฆ่าเลย
น่าคุณจูเนียร์โทรมาอีกแล้วอ่ะ
ช่างมันครับปล่อย
เขาไม่ฆ่า
ปล่อยปล่อยให้ขึ้นมาครับได้ประจานครับที่ชอบก่อกวนคน
แก
อยู่ไหนครับ
อื่นครับ
บอลแกฆ่าเลย
โอ้บอลอยู่นู่นนะ
แกฆ่าเลยเขาไม่เขาไม่ฆ่า
อ้าว
แกฆ่าเลยนะ
ทำไมอ่ะ
บอลขอใช้โต๊ะคราฟเลยครับเอา
ไม่อยากฆ่าขี้เกียจ
แล้วแล้วแล้วอาหารอยู่ไหนอ่ะ ก็ค้าเองนะครับ
ไม่รู้สิ
ไม่คราฟครับ
จะได้เก็บอันนะครับ
มันเป็นพวกกาก เราจะเป็นคนกากที่สุดในนี้กันนะครับ
อย่าเพิ่งเอ้าคุณจูเนียร์โทรมาแล้วครับปล่อยครับ
ปล่อยครับ
ครับ
เริ่มรู้สึกแหลกแล้วครับเพื่อน
ออก
ผมไม่แหลกครับ
เริ่มแหลกแล้วครับ
เอฟ พี เอสประมาณสิบกว่า
อ้าวใครมีอาหารใครใครมีอาหารครับ อาหาร
ไม่มีครับมีแค่
ไม่มี
ใครเห็นบ้างครับใครเห็นเฮ้ย
ซีด
แต่เพิ่งหนึ่งเจ็ดจุดสองไม่มีเนื้อนี่หว่าเนื้อแกะไม่มีนี่หว่าเนื้อไป
มีแค่ซีดเฮ้ย
ก็มันเป็นไร
ราคา
ทุบทุบ
เอา
แกะก่อน
เอาเอาแกะเลย
เอาคน
เอาแกะเลยเอาขนแกะไปทำเตียงเลย
ไม่รู้สึกอะไร
เอาคนแก่อย่างเดียวก็ได้
เออเอาเอามาเยอะๆเลย
ก็น่าจะทำได้
งั้นเดี๋ยวลงเลวินเลยนะ
ทำได้ประมาณหนึ่งอัน
ลง ทำได้ประมาณหนึ่งอันวะเออต้นหาอาหารเลยได้น่าจะได้อาหารมาอยู่เนี่ย
ฮะ
ผมหาซีดครับ
ให้ข้าวหมดเลยเหรอ
เอาข้าวหมดเลยข้าวหมดเลยข้าวหมดเลย
เรากากคนเดียวเรายังไม่มีดาบนะครับ แล้วก็จะหาซีด
ข้าวหมดเลยข้าวหมด
ไก่เขาเหลือไว้ตัวหนึ่งนะ
ไปครับ
เออเออเออคุณอยู่ไหนครับคุณต้น
ก็แถวบ้านอะ
อัดประมาณหกถึงหกถึงสิบนาทีครับ
ฮะ อ้าวมันจะมีสายหลุดหรือเปล่าครับได้ยิน
ได้ได้เนื้อแปดชิ้นนะ
โอเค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 กลับมาหาพวกเราเลย
โอเค แล้วก็จะขุดถ้ำอยู่กันเลย
เฮ้ยเจอวัวเจอวัวด้วยเจอวัวด้วยเดี๋ยวข้ามก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวลงเล
ขุดถ้ำอยู่
เดี๋ยวลงเลวีนแป๊บ
คุณจูเนียร์โทรมาแล้ว คุณจูเนียร์โทรมาเราก็ไม่หวั่นไหวครับ
เฮ้ยแกะตรงนี้ด้วยบอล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 แกะตรงนี้ด้วย
ตรงไหนคุณต้องเอามือตีนะครับคุณเอามือตีครับ
เขาลง
เอา
โอ้ยเชี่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 ยเดี๋ยวอย่าพึ่งสมมวยสมมวย
จูเนียร์โทรมาทำตืดโจมาโทรมาปุ๊บทำให้แหลกขึ้นทันที
สมมวย เดี๋ยว
โอเค
ลงเลวีนมาซอมบี้โคตรเยอะ
อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวครับเดี๋ยวคุณก็ตายก่อนครับ
อย่าเพิ่งลงสิโอ้
ไม่ทันไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่ลงมาแล้วค่ะ
ครับลงไม่ทันสงกรานต์ครับ
อือหือเพิ่งรู้ว่าคนต้นน้อยเขาเป็นผู้หญิงครับ
โอเคครับมาเราเราไปเลวีเลยเราไปเราไปหาคุณต้น
ซอมบี้จิ๋ว
ซอมบี้จีซัส
ที่เลวี
เร็วเร็วซอมบี้จิ๋ว
โอเคตอนนี้สี่นาทีแล้วนะครับ
โอเค
ไม่เป็นไร
monster hunter นะครับคุณต้นตอนนี้นะครับ
งับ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 
โอเค
Delicious
คุณจูเนียร์มึงก็โทรมาซะเหลือเกินครับ
ได้เนื้อมาสิบชิ้นนะจะเอาไปทำอะไรอะ
จูเนียร์ก็โทรมาซะเหลือเกิน
อ้าว
ได้เนื้อมาสิบชิ้นนะ
คุณจูเนียร์โทรหาคุณหรือเปล่าครับ
ได้เนื้อมาสิบชิ้นนะครับ
จูเนียร์ไม่โทรครับ ไม่โทรหาผมครับ
ได้เนื้อมาสิบชิ้นนะครับ
เฮ้ยคุณคุณพวกคุณบอลเขาอยู่ไหนกันแล้วครับ
คุณอยู่ไหนครับเนี่ย
ลงเลวินนะครับมาดูเลยครับ
โอ้โหคุณกระโดดลงน้ำโอ้ผมผมเห็นคนแล้วครับเดี๋ยวผมจะเล็งให้แม่นนะครับ
ลงมาดูมา
เลวีนมันอยู่ไหนครับ
จะ จะจะรอรับด้วยดาบมาเลยจะรอรับด้วยดาบ
อือหือ
มาแล้ว
บักตุ้ยก็เล่นแต่เพลงนะครับจังหวะนี้
อือหือได้หินเยอะขนาดนั้นเหรอครับมันนึง
เสียงกีตาร์นี่คือบักตุ้ยเล่นเพลง
นะขอข้าวดาบอีก ใครครับตุ้ย
พี่
ก็มาเรียกพี่ยังครับคนนี้ครับเด็กไม่ดีครับตุ้ย
บักตุ้ยก็ <laughs> ไหนวะเลวีน
เดี๋ยวรีบมาเลวิน
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย บักตุ้ยเล่นเพลงมากเกินไป
เอาเลวินที่เราเจอกันนะครับ เอาคุณอยู่ไหนครับคุณต้น
ไหนวะ
คุณต้นอยู่ไหนโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าจะกระจายกันเลยนะครับตอนนี้
เห็นแต่บ่อบ่อลาวาครับ
จะแค่ถึงกี่โมงอะ
ผมเห็นผมเห็นมีใครวางหินหยาบด้วยโอ้โห
โอ้ย
โหจะมืดแล้วนะครับ จะมืดแล้วนะครับ
โอ้
ผมขอคาบของก่อน
ว่าแยกกันอยู่ครับผมว่าขอผมว่าแยก
ลา
คาบของก่อน
กันอยู่ครับแยกกันอยู่ครับคืนแรกแยกกันอยู่เหอะผมว่าไม่ไหวอะ
คืนแรกครับเตียงแล้วก็นอนเลยครับ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยแหลกแหลกตีซอมบี้ไม่ได้คุณจูเนียร์โทรมาแล้วแหลกเลย
เดี๋ยวไปเอา เอาของคืนก่อน
เฮ้ยอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงครับอย่าหัดเป็นเด็กเอาแต่ใจ
อยากได้ของคืน ของ
เฮ้ยนอนสิครับ
เลวินอยู่ไหน
ผมเอ้ยไม่มีใครนอนเลยเหรอ
เลวินอยู่ไหน
ผมผมยังผมยังไม่พร้อมนอนครับ
แน่นอน
โอ้ผมนอนแล้วครับ
ตอนนี้ ผมผมกำลังเจอ monster hunter เพียบเลยครับ ผมไม่ว่างนอน
ไอ้บอลเก็บของให้ด้วยเก็บของให้ด้วย
ผมจะรู้ไหมครับว่าคุณตาไหนคุณอยากแยกกับกับผมเองครับผมจะรู้ได้ไงครับ
เดี๋ยวผมขอตัดก่อนได้ไหมครับ
จะจะอัดหยุดเลย
อืม
อี พี นี้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ขอไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีคร
ครับผมนอนอยู่
ับ จุ๊บ
บ๊ายบาย